พี่แบงก์ก็
พี่เย็นก็
เขาเขินนะ
เออเดี๋ยวก่อนนะขอ
แต่ก็
ขอถามอะไรหน่อยนะ
ถามอะไร
เนี่ย
ถามเขาเหรอ
ใช่อายุเท่าไหร่แล้วอะ
เขาว่า สิบสอง
สิบสองโบเท่าไหร่
อืมนั่นแหละ
มีไอ้นั่นยัง
อ๋อไอ้นั่นน่ะเหรอ
มีอะ
มีตั้งแต่เกิดแล้ว พี่แบงค์ไม่รู้จริงอะ
มีหรือยัง
มีตั้งแต่เกิดแล้ว
ทำไมมีเร็วจัง
อ้าว
ฮะ
ถามเขาว่าอะไรเล่า
เอ้เนี่ยเนื้อคู่อะมีแฟน
ก็เนี่ยเขาบอกว่านิ้วเนี่ยนิ้วเขามีตั้งแต่เกิดแล้ว
อ๋อ เข้าใจว่าเป็นนิ้ว
จ้ะ
เราก็นึกว่าไอ้นั่น
อืมอะไร
นิ้ว
อ๋อ เขายังโสดอยู่เลย
จริงๆนะ
จริง
เนี่ยจะสามชั่วโมงแล้ว รีบๆคุยกันดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันที่ได้ไม่ต้องเปลี่ยนนามสกุลเนาะ